สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Keep Going EP ที่ 2 แล้วนะครับ มาดูกันว่า EP ที่ 2 เราจะพาไปเที่ยวไหนกันเนาะ ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง 6 โมงเย็นนะครับกำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ทริปนี้ EP ที่ 2 เราก็จะไปกันที่นครนายกนะครับ ที่ที่ เป็นไฮไลท์สำหรับเดือน มิถุนากรกฎานี้เลย ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล เที่ยวต้นน้ำกับเขาช่องลมกัน เนาะ เรามีวันหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์เราก็เลยเลิกงานวันเสาร์เดินทางออกมาเลย ตอนเย็น กำหนดการทริปนี้ก็คือ มากางเต็นท์แคมปิ้งแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราจะไป เขื่อนขุนด่านปราการชล เที่ยวต้นน้ำเขาช่องลมกัน คือตอนนี้มีแผนมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านครนายกมีอะไรให้เราทำอีกบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับสำหรับที่เราจะมากางเต็นท์กัน เฮ้ย ชิลไหม แคมปิ้งนครนายกครับ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อน ไปดูวันนี้ว่าที่นี่ชิลไหม ชิลจริง ๆ เหมือนชื่อที่พักหรือเปล่า โอเคครับ ไป ครับมาถึงก็2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ไป เติมพลังกันกับเสบียงที่เราเตรียมมานะครับ เป็นชาบูนั่งกินริมลำธารริมน้ำเลย ก็ชิลๆไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปอาบน้ำพักผ่อนกันแล้วเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าเล่นน้ำกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปที่เขื่อนขุนด่านกันนะครับ ก่อนนี้ก็ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ตื่นกันแล้วนะครับ ตื่นตี 4:30เลย หาทำอะไรกินกันเสร็จเรียบร้อยก็มาลงเล่นน้ำกันนะครับ ตอนเช้าเก็บบรรยากาศที่นี่กันตอนเช้าเพราะว่า เราก็เวลาน้อยเนาะมีเวลาเที่ยวแค่วันอาทิตย์วันเดียว ก็เลยนัดกันมาตื่นแต่เช้าแล้วก็ มาเล่นน้ำเก็บบรรยากาศตอนเช้ากันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ เก็บของเก็บสัมภาระเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ออกเดินทางไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลกันครับโอเค ครับตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้ว ตอนนี้ 7:15 นเลทจากที่กำหนดเดิมไปประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนแรกอยากมาถึงก่อน 7 โมงสัก 6:45 ครับ เดี๋ยวเราก็ เดินไปดูคิวลงเรือเป็นยังไง ก็นี่นะครับเราก็มาซื้อ บัตรลงเรือไปเที่ยวต้นน้ำเขาช่องลมกันตรงนี้นะครับผมค่าบัตรก็คนละ200 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ได้คิวแล้วนะครับได้เรือแล้วกำลังเดินไปลงเรือแต่ว่าฝนตกลงมาก่อน ปล่อยๆอย่าตกแรงนะไม่ไหว น่าจะมีคนล้มแน่นอนแหละทริปเนี้ย
ใครพี่
ไม่รู้ เป็นบรรยากาศช่วงเช้า หมอก มานะครับ เมื่อคืนฝนตกอยู่ น้ำก็ยังไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวไปดูว่าตรงของเขาช่องลมเนี่ยมัน โอ้โห ดู การที่เราจะต้องเดินลงไปที่เรือ
เป็นไงเก็บบรรยากาศกันอยู่
เร็วๆหมอกเต็มเลยนะ
ก็ตอนนี้ถึงตรงจุดที่เขาเรียกว่าต้นน้ำนะครับ ตรงนี้พี่คนขับเรือบอกว่า ให้เวลาพื้นที่นะตรงนี้40 นาทีก็ ตอนนี้ 7:40 ก็จะกลับมาขึ้นเรือตอน 8:20 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ก็มาถึงตรงนี้พอใกล้ถึงต้นน้ำนะ มันก็ เส้นทางเนี่ย เหมาะกับการทำคอนเทนต์มากเลย มันจะเริ่มเละนะครับ เหมือนคนเข้ามานี่เลยดูทางที่เขาเดินออกมา ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ถอดกันไปหมดแล้วนะ ไม่ตามมาพอเห็นเละๆอย่างนี้ แต่ว่าเรามาแล้วเราก็จะไปให้สุด จะไปดูว่าสุดของต้นน้ำเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้ก็ผ่านไป25 นาทีแล้ว เดี๋ยว เราจะกลับขึ้นเรือไม่ทัน เละมาก แต่สวยนะครับ ถึงทางจะเละแต่สวย คือมุมถ่ายรูปเนี่ยคนก็จะถ่ายรูปกันในแต่ละมุม แต่ละมุม คือจริงๆรูปวิวทุ่งหญ้าเนี่ยทางที่ลงเรือแล้วเดินมาตอนแรกผมว่ามุมที่ถ่ายสวยมีเยอะมากเลย แต่พอมาแถวเนี้ย ผมมองว่ามุมที่ถ่ายกับน้ำเนี่ยทางต้นน้ำเนี่ยสวยนะครับน้ำข้างหน้านี่สวยครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ตรงนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ต้นน้ำของเรา ตรงนี้ก็จะทางลำบากนิดนึง เนาะมันค่อนข้างจะชันตรงนี้ขึ้นไปอย่างนี้ ก็ ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ผมก็เสียวเหมือนกันตอนนี้ เสียงไม่รู้จะได้ยินชัดหรือเปล่าเนาะ เพราะตอนนี้เสียงน้ำแรงมาก ก็คือตรงนี้จะเป็นต้นน้ำ น้ำที่ไหลมาจากทางนู้น เวลาฝนตกก็ไหลมาจากเขาเนาะ แล้วก็ลงไปที่ เขื่อนขุนด่านปราการชล ข้างหลังนู้นนะครับ ก็จะไหลไปเรื่อยๆตามทางที่เรามา จริงๆยังไปต่อได้อีกนะครับ มาแล้วเราก็ต้องไปให้สุด ลื่นละลื่นแล้วตรงนี้ลื่นละ สวยมากครับตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าเนาะ แต่ก็จะปีนขึ้นมาครับ เห็นทางนี้เรายังไม่ได้รูปมุมนี้ แต่ลองขึ้นมามุมสูงของทางต้นน้ำบ้าง ครับมาถึงนี้ลากไม้ลงไป ดูซิว่าเป็นยังไง สวยเหมือนกันไหม จะลงยังไงทีนี้ ทางเก่าดีกว่าเนาะ แต่ก็ เอ๊ะหรือทางใหม่ดี ผมว่าทางใหม่นี่น่าจะมีจุดห้ามล้อแล้วนะจุดเบรกเรามากกว่าทางเก่านะ โอเค แล้วค่อยเดินตรงนี้จะเป็นหญ้านะลื่นด้วยนะ คนก็หมุนเวียนเข้ามานะอย่าง เรือผมมาเนี่ยก็จะครบ40 นาทีละ คนอื่นเขาเข้ากันมาเรื่อยๆลำเก่าก็เวลาออกก็เดินกลับกัน ลำใหม่ก็หมุนเวียนเข้ามา ก็เนี่ยครับถ้าเที่ยวประมาณ มิถุนากรกฎาก็น้ำจะประมาณนี้นะครับจะได้ถ่ายกับน้ำอย่างนี้แล้วก็มีทุ่งหญ้าเขียวๆให้ถ่ายแต่ถ้า เลยกรกฎาเนี่ยเข้าหน้าฝนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกฟิลหนึ่งคือ เรือ จะเข้ามาถึงต้นน้ำได้เลยคือเรือจะเข้ามาถึงนี่ได้เลยเพราะน้ำมันขึ้น ช่วงหน้าฝนฝนมาก็น้ำไหลมาจากต้นน้ำมาเติมน้ำที่เขื่อน จนสูงจนเต็มนะครับ เรือก็สามารถเข้ามาตรงที่เราเดินอยู่เนี่ยก็คือจะอยู่ใต้น้ำทั้งหมดเลยน้ำก็อาจจะขึ้นไปถึงนู่นแหละ นะครับตามขอบๆนู้น เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินกลับกันดีกว่ามันเหลือเวลาอีก5 นาที ต้องกลับไปถึงเรือ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเวลาเหลือน้อยกลัวไม่ทันเรือ รีบ ก็ไม่ระวังอะไรละสภาพรองเท้าเราก็อย่างที่เห็นครับ คือ ก็ต้องใครจะมาก็ต้องเตรียมพร้อมมานะเรื่องนี้ เพราะว่า ผมก็ค่อนข้างเตรียมตัวมาพอสมควรก็รู้แน่ๆแหละว่ามาที่นี่ก็ต้องเละ มีเละแน่นอนแหละถ้าจะเอาให้สุด โอเคเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดูว่า เขาจะพาเราไปที่ไหนต่อเขาช่องลมเลยหรือจะมีไปน้ำตกต่อเดี๋ยวดูก่อน ไป ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเขาช่องลมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันว่ามีจุดตรงไหนสวยน่าถ่ายรูปกันบ้าง เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาช่องลมนะครับที่เราเดินเข้ามาสุดแล้วสุดก็น่าจะเป็นที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนู้น3 คน นะครับเพราะยังไม่เห็นใครเข้าไปลึกกว่านี้ตอนนี้มันเหลือเวลา10 นาทีเดี๋ยวเราต้องขอตัวเดินกลับกันละ เนาะ ก็เส้นทางดูไม่ค่อยเละเหมือนต้นน้ำนะครับแต่ว่าจะบอกว่าที่เนี่ยมันลื่นกว่ามันมีความชันกว่า มันก็เลย ดูลื่นกว่าอันตรายกว่า นี่ครับก็จะเป็นคนก็
ขวัญไปไหน
หมุนเวียนกันเข้ามาถ่ายรูป เรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวมาก่อนมาหาแม่ก่อนได้ไหม
เราก็จะเดินกลับไปแล้วมันเหลือเวลาแค่10 นาที นะครับ ทางก็คือจะไม่เละเหมือนต้นน้ำที่อยู่ข้างในที่เราไปมาก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่ามีความลื่นมีความชัน มากกว่าทางต้นน้ำนะครับ ก็เมื่อกี้สอบถามที่ คนขับเรือ ก็เขาจะบอกว่า มิถุนากรกฎาเนี่ยมันก็จะประมาณนี้อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ แต่ ช่วงที่เป็นหน้าฝนหรือโดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ก็คือถ้ามาเนี่ยจะได้เป็นอีก feel นึงเป็นแนวน้ำตกทางเรือก็จะพาไปเที่ยวแบบเป็นแนวน้ำตกมา หนูเราก็จะเดินกลับเรือเราที่อยู่ตรงนู้นไปเดี๋ยวเรากลับเรือกันดีกว่า
เจ็บไหล่
ไป
มาเขาเดินกันเลย
ก็ทางเดินกลับก็ค่อนข้างจะต้องรอคิวนิดนึง คือระยะทางเดินเนี่ยจะสั้นกว่าของทางต้นน้ำนะครับ แต่จะเป็นทางเดินขึ้นเดินลงเนี่ยสลับกันอย่างเงี้ย มันจะมีความชันเราก็ต้องเลือกเส้นทางว่าเราจะไปลายไหนเนาะ ต้องใช้ความระมัดระวังกว่าต้นน้ำ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันดูที่ว่า เรือจะมีพาไปที่ไหนต่อไหมเนาะ ครับสรุปก็เรือพาเราไปแค่2ที่นะครับคือต้นน้ำกับเขาช่องลมครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนสันเขื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางออกจากที่เขื่อนขุนด่านกันดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อครับสำหรับนครนายกทริปนี้ เอาละครับแล้วเราก็อยู่ที่ฟ้าประทานแอดเวนเจอร์นครนายกน้ำตกคลองมะเดื่อเดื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 อ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปขับ ATV กันต่อมีคนไม่เคยขับ ATV
เอาไม่ได้เหรอ
ไป เขาบอกว่าระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณ 5-6 กิโล เดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างทางเป็นยังไง โอเคเสร็จเรียบร้อยมีน้ำดื่มให้ด้วยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนมือใหม่ เป็นยังไงปวดมือครับ <laughs> ปวดมือแต่สนุกเนาะ ครับก็หลังจากขับ ATV กันมาเหนื่อยๆนะครับก็มาหาอะไรกินกันก่อนกลับบ้านสำหรับนครนายกก็ต้องนี่เลยครับ บะหมี่โหน่งครับผม เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรกินบ้างที่นี่วันนี้มาเจอพี่โหน่งด้วยนะครับ ร้านบะหมี่นะครับ แต่ไม่ได้มีแค่บะหมี่เยอะแยะไปหมดเลยทั้งขนมจีนนะครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบเครื่องดื่มนะครับ เนี่ยดูบิลสิ คือเลือกกินไม่ไหวสั่งไม่ไหวจากโต๊ะที่เราเลือกกันตอนแรกโต๊ะเล็กๆนะครับ ต้องย้ายโต๊ะไปโต๊ะใหญ่ขึ้น เพราะว่าของวางไม่พอนะครับ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมมาตบ ซาลาเปา ชูศักดิ์ต่อที่หน้าร้าน อีกนะครับ ตอนขับรถกลับ โอเคเรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับกันแล้วนะครับทริปนี้ ปิดท้ายที่นี่ครับบะหมี่โหน่ง ครับทริปนี้นะครับแคมปิ้ง เล่นน้ำนะครับ ต่อด้วยการเที่ยวต้นน้ำเขาช่องลมนะครับผมแล้วก็ไปลุย ATV กันต่อนะครับสำหรับที่นครนายกเนี่ยจริงๆแล้วกิจกรรมมี มากมายเยอะแยะกว่านี้อีกนะครับ ทั้งเพนบอลก็มีโกคาร์ทก็มีนะครับผมแต่ควรที่จะมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันมากกว่านี้ถึงจะเล่นสนุกเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปก่อนแล้วนะครับสำหรับ Keep Going EP ที่ 2 เดี๋ยวมาดูว่า EP หน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อครับผม